เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะ Koonjung Tv อีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้จะมาทำ deck profile นะครับผมตามปกคลิปเลยก็จะเป็น Dragon World นะฮะสายกาก้านะครับผมก็ช่องเราก็เงียบๆเลยนะครับช่วงนี้ไม่ว่างก็จะว่างได้นะครับผมลุ้นตั้งนานเนาะโอเคฝ่าย buddy นะครับ buddy ใช้เป็นกาก้าเนาะนอกจาก monster ก่อนนะครับผม monster ก็ตัว buddy ของเราเลยนะครับผมกาการทัวร์ดากอนนะครับผมนะเทคบอกว่าพอเขาใจในเขตนำการสึกเข้า soul เนาะแล้วก็จีโวเมื่อจบการสู้ที่ตีนะครับ call monster ดากอสนะฮะทับการนี้โดยไม่จ่าย call cost นะครับผมมี double attack แล้วก็ soulguard การทัวร์ดากอนร่าง TD นะครับผมเทคก็คือไม่มี call cost ตัวมาฟรีเลยนะครับผมจีโวเหมือนกันแต่ก็มีแค่เพจแต่ไม่มี soulguard ตัวนิงโหมดครับ เทคบอกว่าพอเขาจ่าย2 gauge นำการสู่เข้า soul เนาะแล้วก็การนี้จะไม่สามารถทุนได้ขึ้นมือได้จากความสามารถของการคู่แข่งนะครับผมแล้วก็ความสามารถนี้จะไม่ถูกยกเลิกได้ด้วยเนาะอีกทีนึงคือบอกว่าเมื่อการนี้สู่สนาม life เพิ่ม2หน่วยจากนั้นได้เข้าสู่สนามด้วยจีโวจั่วการ์ด2ใบนะครับผมมี move counter attack แล้วก็ soulguard นะฮะ blast mode ครับ call cost ก็จะ2 gauge นำการสู่เข้า soul เนาะแล้วก็เมื่อการนี้สู่สนามจบ turn คิดจะบวก1นะครับผมจากนั้นก็คือถ้าเข้าสู่สนามด้วยจีโวจบ turn นี้จะตีห้ามยกเลิกแล้วก็ห้ามลดทอนด้วยนะครับผมมี double attack แล้วก็ soulguard นะครับกาแคทครับบอกว่าเมื่อเข้าสู่สนาม ถ้าเรามีเผ่ามังกรเทพไปยืนอยู่ชาร์จจั่วนะครับลาเซ่การดากอนนะครับผมเทคบอกว่าเขาขอนำการ์ดจากช่องเราหนึ่งใบเข้า soul แล้วก็จ่ายหนึ่ง gauge ห้ามภาษาเรามี monster ดากอนอยู่ก็คือพวกการทัวร์ทั้งหมดเนี้ยนะครับผมไซส์การนี้จะลดลงหนึ่งหน่วยนะจะลดลงหนึ่งนะครับเท่ากับจะยีไซส์เป็นไซส์หนึ่งนะครับอีกทีนึงคือดากอนทุกใบจะไม่จะได้รับ penetrate แล้วก็จะก็คือดากอนทุกใบอะนะครับที่ไม่ใช่ตัวมันเองก็คือดากอนพวกการทัวร์เนี่ยจะได้รับ penetrate แล้วก็จะไม่ถูกเหลวด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะครับผมมันมี triple attack แล้วก็ soulguard นะครับการดอกครับเมื่อเข้าสู่สนามถ้ามีเผ่ามังกรเทพไปยืนอยู่ชาร์จ2 gauge นะครับผม monster ก็มีแค่นี้แหละนะครับ ง่ายๆมาที่ item กันบ้างนะครับผม item ผมใส่เป็นกากริดครับ3ใบใบนี้เห็นบอกว่า call cost จ่าย1เจ็บ1ถ้าเรามี monster ดากอสบนสนามเราการนี้และดากอสทุกใบจะบวก 4,000 นะครับผมแล้วก็การนั้นจะไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะครับแล้วก็ความสามารถของการ์ดเหล่านั้นจะไม่ถูกยกเลิกได้ด้วยนะครับผม ก็เอาไว้กันพวกทำลายนอก turn ก็ได้นะครับไปทำกันพวกกาก้าตอนตีอยู่อะทำลายเบิ้ลสองมาอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีเวทกันกาก้าก็อาจจะตายแล้วก็ไม่ได้จีโวนะครับถ้าเราไม่มีเวทจีโวในมือใส่ประกันได้เนาะแล้วก็นี่ครับ กาเบตนะครับใจใน gauge การนี้ไม่ถูกทำลายเนาะแล้วก็เมื่อตีถ้าเรามีดากอสอยู่ได้ double attack นะครับผมใส่ไปเดียวพอนะครับก็ ไม่แหละนะถามว่าบางคนอาจจะถามว่าในการ์ตูนเขาใส่ใบนี้เล่นใบนี้กันทำไมในนี้เขาเล่นใบนี้เป็นหลักนะครับเพราะว่าคือใบนี้มันกันกาก้านอกใน turn เราได้นะครับใน turn เราอาจจะไม่มีตัวกันเนี่ยวันนี้มันกันได้แล้วก็บวก power ให้กาก้าด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยมันก็ตี double อะ get ว่าก็ไม่ได้อะไรมากก็แค่ตี double นะครับเวทมนต์นะครับผม2ใบแรกใส่บาลิงครับ2ใบ เทคบอกว่าเมื่อตี3 wave หรือมากกว่าดู top 3ใบนะครับตั้งหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเข้า gauge life เพิ่ม1หน่วย switch mode นะครับผมบอกว่าจ่ายหนึ่ง gauge จีโว นะครับผมความเลือดดากอสไม่เกิน1ใบจากมือทับดากอสโดยไม่จ่ายขอคอร์นะครับโลฟ้าครับอนาคตมีโลชินฟ้ามาแน่นอนก็ยกเลิกความดีชั้น1 gauge เนาะดากอนชายนะครับผมเทคบอกว่าเจ็บ1หน่วยครับได้ใช้ความสามารถ1อย่างแล้วก็ได้ใบมา turn เนาะความสามารถแรกบอกว่านำ item เผ่ามังกรเทพไม่เกิน1ใบขึ้นมือความสามารถที่2คือนำ monster ที่มีเผ่ามังกรเทพอะไม่เกิน2ใบนะครับขึ้นมือที่ชื่อไม่ซ้ำกันด้วยเนาะต่อไปนะครับผมเป็นกาออราเคิลนะครับใบนี้เนี่ยกาออราเคิล3ใบเทคนะครับบอกว่าจ่าย1 gauge ครับถ้าเราจะไล่ไปเนี่ยต้องมีเผ่ามังกรเทพอยู่เนาะจ่าย1 gauge จั่ว2ใบแต่ถ้าเรามีดากอสอยู่จะได้ life เพิ่ม2หน่วยด้วยนะครับผมแต่ไป3ใบกาแพรี่ครับเมื่อไล่ไกลได้เมื่อการสัญญาปีเทคู่แข่งแล้วก็ผู้สนามมีเผ่ามังกรเทพอยู่นะครับยกเลิกการตีแล้วก็จั่วการ์ด1ใบนะครับชินโลเขียวนะครับใส่2ใบพอนะครับทำไมเพราะผมมีแค่2ใบนั่นแหละครับเหตุผลง่ายๆนะยกเลิกการตีแล้วก็ life เพิ่ม3หน่วยนะครับผมถามว่าทำไมพี่ถึงใส่กาแพรี่เยอะไม่ใส่พวก โลเขียวเยอะ3-4ใบเลยนะครับเพราะว่าการแพรี่เนี่ยมันบอกว่าแลกการได้เมื่อคู่แข่งใส่ตีเธอคู่แข่งนะครับผมแล้วก็บนสั่งมีเผ่ามังกรเทพอยู่แต่ไม่ได้บอกว่าเราห้ามมีช่องกลาง get ปะเท่ากับว่าถ้าเรามีช่องกลางเนี่ยวันนี้จะกันได้ด้วยนะครับแล้วก็ได้จั่วด้วยก็ถือว่าโกงมาก นะครับต่อไปนะครับกาเบรกนะครับเทคนะครับ turn นี้นะฮะจาก turn นี้คิดว่าของเผ่ามังกรเทพทุกใบจะไม่ถูกลดลงด้วยนะครับผมแล้วก็เมื่อ monster เผ่ามังกรเทพที่มีไทสองนะครับหรือสูงกว่าบนสนามเราโจมตีทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบนะครับใส่มาทำไมนะครับหลายๆคนอาจจะถามว่าเอ๊ะใส่มาทำไมวะพี่นะครับ มันเก่งไงวะนะครับ ก็คือ2ใบนี้นะครับเป็นคือผมที่มันเหลือนะฮะไอสองที่นี้นะครับใครมีเป็นของพวกเดี๋ยวขึ้นภาพดูเป็นลาวอยนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพตรงนี้นะครับลาวอยหรือเป็นตัวเวทของ My Turn Z อะที่มันจ่าย2 gauge ทำลายมอนยกบอร์ดอะนะครับก็สามารถใส่แทนใบนี้ได้เนาะแนะนำก็ใส่2ใบนะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าถ้าใครแบบจะใส่ทั้ง2ใบเลยนะครับที่ผมขึ้นภาพมาก็อาจจะเลือกเป็นกาแพรี่1ใบแล้วก็เลือกเป็นโลกฟ้า1ใบก็ได้นะครับเลือกใบนี้1ใบก็ได้นะอันนี้แล้วแต่เลยนะครับผมเว้ยมันก็มีประมาณนี้เนาะก็ประมาณนี้แหละนะครับไม้ตายครับชินไกชวนเฟอร์นิเจอร์นะครับผมก็บอกว่าร่างกายได้เมื่อเลือดของฝ่ายตรงข้ามมี5หน่วยต่ำกว่านะครับแล้วก็เราและคู่แข่งไม่มี monster ในช่องกลางเนาะแล้วก็จ่าย2 gauge นะครับแล้วก็เรามีดากอสอยู่จ่าย2 gauge ยิง5หน่วยให้มาเลือก5ลดทอนนะครับใส่ไว้3ใบพอโอเคมาดู combo วิธีการเล่นของ deck นี้กันนะครับ deck นี้มันเล่นได้หลายทางมากนะครับ แต่ขั้นตอนแรกเรามี item ก่อนไว้กันนะ ไว้กันตอนแบบกาก้าเราตีไปนะครับอาจจะมีเวทมันสวนมากนะครับเราอาจจะไม่มีเวท จีวในมือก็อาจจะกาก้าอาจจะตายไปก่อนก็ได้นะครับกาก้า แล้วก็เป็นตัวของไปนี้นะครับ combo ของมันนะครับก็คือจะเล่นกาก้าแล้ว call ทับด้วยกาก้าไปเรื่อยๆก็ได้ call ทับด้วยกาก้าเนี้ยปุ๊บหนึ่งถ้า call เนี้ยมันจะเสี่ยงเกินไปแนะนำก็อย่า call เลยดีกว่านะครับมันจะเสี่ยงไงเพราะตัวมันตอนนี้ถ้าสมมติเรา call ทับไปใช่ป่ะ ตอนนี้มันไม่มี soul guard นะทำลายมาคือตายเลยนะครับ เล่นไปเรื่อยก็ได้ปุ๊บปุ๊บเนี่ย ปั่นเวฟไปนะครับผมแล้วก็ ปิดท้ายด้วยถ้าสมมติเราปิดเขาไม่ตายนะแน่นอนคำนวณจาก คือเราคำนวณว่า burst mode เนี่ยปิดเขาไม่ตายนะครับผมแล้วก็จะลงไป Sonic mode แทนก็ได้ นะครับอย่างนี้อ่ะ แล้ว soul มันก็จะมีประมาณกี่ soul อะ สมมติได้อย่างนี้นะ <laughs> soul วันนี้เพิ่มไปนะครับ Sonic Mode เนี่ยป้องกันนะครับผมมี โซ5ใบนะครับโหยืนหมื่นด้วย ไม่ต้องเจาะนะครับเพราะเรา move ใช่ป่ะ ปึ๊บยืนหมื่น และ เราจะมีการเพลลี่ไว้กันด้วยนะครับผมมันไม่สนช่องกลางไง ด้วยการตีแล้วก็โจหนึ่งใบเลยนะครับการเพลลี่โกง เนาะ วันนี้ก็ตีเนี่ยสมมติเรายังไม่พอเนาะ 2 ขีด 4 5 6 7 8 9 10 12 14 16 GO นะสมมติสุดๆเลย16 คีย์แล้วนะเป็นบัตโหมด ปุ๊บ แปลงร่างเป็นบัตโหมด16 17 18 19ไอ้น้ำก็ตีก่อน16ก็เป็น20 24นะครับตีไปก่อนเลยเนาะ24เป็น26 29นะครับผมแล้วก็ไล่ไม้ตายไปก็ได้นะ แต่จริงๆมันก็จะมีมากกว่านี้อีกนะถ้าเพราะว่าเราใส่ ตัวนี้ไว้เยอะไงนะครับนี่ มันมีมากกว่านี้อีกนะครับผม26ใช่ไหม ไอ้29ใช่ปะเราไล่ไปที่1ปุ๊บใจหนึ่งเกตครับ สุดๆเลยนะอันคอมโบแบบ ยังไงก็ตายนะไม่ตายก็โอ้โหรอดได้ไงวะ ถ้ามีเราไว้ก็รอดแหละนะครับ ลงมาปุ๊บ29ใช่ เป็น33 37นะครับไล่อีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ37เป็น41 41 45นะครับ45ไล่อีกรอบหนึ่งนะครับเป็นร่าง Sonic Mode นี่ป้องกันได้ด้วยนะครับปึ้ง เป็น47นะแล้วก็ไล่ไม้ตายเป็น52 52คีโอ้โห ชนะไปเถอะนะ ก็ wave สุดมันก็มีกี่ wave อะ เนี่ย2 4 6 8 10 12 14 15 16ทั้งหมด19 wave สูงสุดแล้วนะของ deck นี้นะ จริงๆถ้าใส่ตัวใช้ศูนย์เนี่ย ตรงช่องกลางใช่ป่ะถ้าใส่ศูนย์จะเป็น21 wave นะครับแต่มันรู้สึกเปลืองที่เกินไปนะครับมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เอเวอร์ไฟกาก้าก็แค่นี้พอนะครับผม ก็ wave สุดก็ประมาณนี้แหละนะครับใครทำได้ก็เก่ง นะ ใครทำได้ก็คุณก็ ชนะไปเถอะนะครับผม ถ้าคุณทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้นะมันก็ โอกาสทำได้มันก็น้อยอ่ะนะครับผม นะ ก็โอเคนะครับ ทำไหนหน้าปกอะไรเนี่ย นะครับทำไหนวะ อย่างนี้ดีกว่านี่ แล้วก็เป็นอย่างนี้ เท่เยอะเลยนะครับ ก็โอเคไว้เจอกัน part หน้านะครับผม part นี้ก็ในว่าไฟก็มีแค่นี้แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเนาะก็ไว้เจอกัน part หน้าครับ part นี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ